ดึกป่านนี้แล้ว แถวตลาดพลูเงียบได้ขนาดนี้เลยเหรอวะ ลมเย็นเยือกพัดวูบ กลิ่นคาวปลาแรงจนแสบจมูก ทั้งที่ร้านรวงปิดกันหมดแล้ว เตาอังโล่หน้าร้านเจ๊สมรที่ปกติดับสนิท กลับมีไฟลุกพรึบขึ้นมาเองได้ยังไงวะ เดินเข้ามาในซอยลึก คลองเล็กๆนั่น ปกติไม่เคยเห็นน้ำมันดำข้นขนาดนี้ เสียงน้ำกระทบตลิ่งเบาๆ เหมือนมีใครกำลังกระซิบอะไรบางอย่าง เสียงแตรเรือ เสียงแตรเรือมาจากไหนวะ ในคลองแคบๆแบบนี้ ปกติไม่มีเรือใหญ่เข้ามาได้หรอกนี่ว่า ยิ่งดึกดื่นแบบนี้ด้วยแล้ว เสียงแตรเรือดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ใกล้เข้ามา ใกล้จนขนลุกชันไปทั้งตัว มันไม่ใช่เสียงแตรเรือที่คุ้นเคย มันทุ้มต่ำ สั่นเครือ เหมือนเสียงคร่ำครวญมากกว่า มองลงไปในคลอง เงาตะคุ่มคุ่มใต้น้ำดำมืด เคลื่อนไหวช้าๆ เหมือนมีอะไรกำลังลากเรือลำใหญ่ให้จมลงไปเรื่อยๆ ยิ่งเพ่งมอง ยิ่งเห็นรางๆ เหมือนมีใครยืนอยู่บนเรือลำนั้น ใครวะ เงาในน้ำค่อยๆ ชัดขึ้น ชัดขึ้น ใบหน้าขาวซีด ดวงตาเบิกโพลงจ้องมองมาที่ผม ริมฝีปากขยับ เหมือนจะพูดอะไรบางอย่าง เสียงแตรเรือดังสนั่น ดังจนแก้วหูแทบแตก